สวัสดีพี่น้องครับท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูหน้างานของ ทีมงานธานินกรุ๊ปครับเสียนินครับ เสียนินส่วนเอาแคทหน่อยผมมาเห็ดน้ำครับผมได้มาเบิงครับ มาดูไปแล้วรอบนึงครับ เขตอำเภอน้ำโสมครับ จังหวัดอุดร เป็นได้
นี่ว่าเจ้าของเราไอ้
ครับนี่แหละครับเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
มาปลาไหลไหมครับเนี่ย อ๋อครับ ปลาไหลยังอยู่พวก ไม่มาแรงโต้ก่อน
สร้างว่าแต่บัดที่นี่
อืม
บัดนี้
ลูกตัวน้อยๆครับ ก็สอบตัวแล้วครับหลายๆตัวมันก็
อืม
ไปตามระบบมันเองครับ เราไปหาไม่ใช่ครับอาจารย์
ฮะ
ไม่ใช่อยู่
อยู่ไส อยู่หม้องหันบ่
ว่าเนี่ยผมบอก
อืม นี่ล่ะเสียกี้
ครับ
ครับ
ครับไอ้
ขับเองคือกันช่วงนี้
ครับเองกันเหรอ
เออ ลูกน้องไปดำนาอยู่พะนะ
โอ้ ทำไม งานนอนดินบ่ผมว่าละนะ
อันคู่ขึ้นฮอดไสนี่ มองนี่ คู่ขึ้นปกเลยบ่
ไปทางเลย
ฮะ
เอา
คู่ใส่ทางเลย
ไอ้มองพักกันนะ
อืม
มันได้ ผมบอกครับ
นี่ละหน้างานเสียกี้นี่เป็นสิ
โอ้
ให้มันได้
ไอ้ตัว
ลูกนี่นี่ สองพันหนึ่งร้อยคิว
ตอนนี้ใช้ตัวที่สุดแล้ว
ฮอดพุ่นละ
โอ้ย สองพันหนึ่งร้อยคิว
อืม
โอ้ยคิวล่มหลายตัวตัวนี้เนาะ
ฮะ
แม่นบ่
ลูกนี้เป็น บ่อ สองพันหนึ่งร้อยคิวครับ จัดการกับ ขี้ตมครับ ยุ่งกับขี้ตม
ไม่ใจของผมนะอันมองอันนี้เจ้าเฮ็ดเป็นพักไว้แต่อยากให้มันเป็นสระแต่อยากให้มันเป็นกระ โอ้ยผมว่าคือมันมันมาไก่ทาง แต่นี่ผมก็ยังว่ามาไก่อยู่ผม
มันมันบ่ได้แล้วครับทางนี้เต็มแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบ่ออีกบ่อหนึ่งครับ ของ เสียไซครับครับ เสียไซครับ
ผมไม่เป็นไร
อีกคันหนึ่งของเสียนินครับ ไปดูกัน
พวก
เอามาดูอีกที่หนึ่งครับ อีกจุดหนึ่ง งานนี้ฝีมือของ ช่าง ช่างชัยครับ เสียชัยครับ เสียชัย นี่เป็นรูป รูปตัว L อ่ะครับเสีย
บ่ครับยาวไปจั่งซี้ล่ะ ยาวเลย
อันนี้ก็สองพันเอ็ดคือกันมา
สองพอดีคือกัน
ปึ๊บปึ๊บมานี่ โอ้งามอยู่ ตัวนี้
ฮอดมุมแล้วบ่ เอาแล้วบ่
เขาก็สิ มุมนั้นไปหั่นน่ะ เป็นมุมแมลง
<laughs>
<laughs> ขาลูกมุมแมลง กินข้าวสร้างกินข้าว
เพราะว่า
เป็นไดเป็นได
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ มันแก่นบ่
ฮะ
ลงอีกแก่นบ่เนี่ย
บ่ครับบ่แกนนี่มีแต่มันเหนียว
มีแต่มันเหนียว อืมติดติดแขวเลยบ่ติดปุงกี้บ่
ช่วงนี้ติดอยู่ครับนี่ครับเต็มมุงทีเลย
อ๋
แต่ว่าช่วงนั้นเป็นทรายแค่นี้
ไปเยี่ยมเยียนนั่น
อย่างไปเยี่ยมเยียนจะเข้าไปเฮาไป จังค่อยไปกินทางนอกเฮาบ่กล้าไปกินนำเขาเจ้า อันซั้นก็เอาเงินให้เขาเจ้าไปซื้อให้เฮาได้บ่
ผมกับเขามีอยู่เขาฟังมีอยู่
ฮะ มันสิเป็นการยากพุ่นบ่
โอ้ยทำได้ซ้ำนี้มันดีแล้ว ที่เอาแบบ <laughs> ปีกไล่มันบ่ได้เลย มันอยู่กับดินเฮาเด้เฮาบ่อยู่ในที่ดิน เฮาก็ต้องทำใจ
ไปนำไปนำที่ดินล่ะครับ
บ่ได้ว่าดอกแต่ว่าโชคได้
อันนี้ก็สิ ไปหั่น
อันนั้นดินทรายยังว่าไปห้องไปเหยียบไป
แม่นดีไซน์
ใต้ทั้งเย็นโดนกับ ยมไปเป็นน้ำล้ม
ใครอยู่ตัวเห็นร่างแล้วไปพร้อมคือเขาจะเอาไปจกบ่อแรกเนาะ ไปกองขยายจุกุมจุกุมไว้เนาะมันก็โอ้ยข้าก็ไว้
มันขึ้นบ่ได้แล้วครับ
บ่งามตาผู้ใดก็บ่มักแล้ว <laughs> บ่ได้สิกลับไปเฮ็ดให้ใหม่ได้มันนี่กลับมาบ่ได้บัดพอตกอ่ะมันล่างมันเละเด้โอ้
งามแล้ว
ยน่าสิแต่งไปแล้ว
แต่ปั้นฝายขึ้นนี่มันก็ส่ำว่าขันเขื่อนไว้เดะนี่
เออ
งามมันก็ อยู่ในเขื่อนนี่แล้ว
ล่างว่าซั่นจะก้อมน้อยๆบัด
มันก็แล้วแต่พื้นที่เฮ็ดไงบ่ไงนะ มันก็ บ่ได้เลือกไปมันได้ยากครับ เดินไปตามยากครับ
โอ้ เบิ่งเอ่อ พี่น้องเกษตรจ้างงาน อำเภอตำบลยังกว่า เจนิน
ผมเยี่ยมผมเยี่ยม
สมเยี่ยมครับตำบลสมเยี่ยม อำเภอน้ำโสมครับ
หลายหลายก็อะไรวะ
ฮะ
หลายก็คุณไฟ
หลายกว่าคุณบักไฟวะ
อายุ
ฮะ
อายุ
อายุ <laughs> อายุโดยเฉลี่ย
ไก่กูเนี่ยเจ้าเมียน่ะ ป้าโอ้ ข่อยไปมุดคอกจับบักคักบักเนี่ยเจ้ามันจะเอาไก่ข่อยหนี้ตายต้มไก่นะจ้า
ต้มไก่
ป้าข่อยไปมุดคอกจับบักคักบักเนี่ยเอาไก่มาหนีแม่
ไปเที่ยวไปไว้ นั่น
ต้มให้มันเปื่อยๆมันสิยาไปใช้ข่อยสิเคี้ยงกินได้บัดนี้
เขียวๆนี่นะ ห้ามได้ห้ามได้ ทางไม่ค่ะสี่สิบ
ครับครับสี่สิบบ่เดี๋ยว
ห้ามได้ห้ามได้
ข่อยอุตส่าห์มุดคอกไปจับมาเจ้าสร้างมาหัวไก่ข่อยเมียบ้านแท้
วิดีโอด้วยวิดีโอด้วยนะ
โอ้ยเราทายอยู่บนมือ เจ้าบ่ฮู้โตที่มือเบิ่งแปลกแล้วก็ลอยทายอยู่บนมือ
อืม
เราไม่ได้ลอยดอกเราก็ถือสิ
สิไปลอยเฮ็ดหยังบ่ได้ลอยเด้อล่ะ
ให้โซเฟอร์แม่
ถ้ามันไปเบื้องเปียงอีกได้ครับเนี่ยมันเกี่ยวรถมาลงอีกไหม
ไปพร้อมแล้ว
ไปไปไป
ไปตัว
ไป
ผมซุ่มพย
บอครับกินเขาแล้วหมดแล้วมือ
ไปใส่
นะครับ
พูดแป๊บนึงนะ
เอามาชมเสียชัยครับ ไปขุดมาก็ ใกล้แล้วแหละนะครับสำหรับบ่อนี้นะ สองพันหนึ่งร้อย คิว
อาจารย์ อาจารย์ให้เราเรียน
โอ้สวยงามครับบ่อนี้ ปาดน้ำหัวออกตัวนี้ น้ำไหลออก พัง น้ำแตกครับน้ำแตก คันนี้เป็นคันใหม่ล่าสุดของเสียนินครับ กำลังขุดนะครับ เพราะว่าดินข้างนี้จะได้เอาขึ้นไม่เยอะครับ เอาไปเน้นตรงฝั่งโน้นครับ งานนี้จะยากตรงที่ ต้องคอยหาวิธี ที่วางดินครับ ฮะ ได้ก่อนวันนี้น่าจะไม่จบครับ น่าจะพรุ่งนี้สำหรับบ่อนี้ครับทำมาแล้วก็สวยครับ สวยงาม สวยงาม